ถึงเวลาดูแลบอนสีกันแล้วนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมากๆค่ะ ใช้เพียงแค่ 2 อย่างนะคะ นั่นคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงและผงชูรสค่ะ สูตรนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งทำเป็นประจำนะคะ ทุกอาทิตย์เลยค่ะ เราจะใช้ผงชูรสนะคะ 1 กำมือค่ะ ใส่ลงไปในน้ำ 5 ลิตรนะคะ หรือว่าน้ำ 1 บัวรดน้ำค่ะ จากนั้นนะคะเราจะเทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ไปประมาณครึ่งแก้วค่ะ ใส่เข้าไปนะคะ ก่อนใช้เนี่ยอย่าลืมเขย่าขวดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก่อนค่ะ เทลงไปนะคะ จากนั้นผสมให้เข้ากันค่ะ สูตรนี้นะคะทำง่ายไม่ยุ่งยากใช้แค่ 2 อย่างเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ น้ำ 5 ลิตร ผงชูรส 1 กำมือ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครึ่งแก้ว เพียงเท่านี้บอนสีของเพื่อนๆก็จะสวยรับหน้าร้อนเลยค่ะ อันนี้ใช้ได้กับทั้งบอนสีในตู้และนอกตู้นะคะ เดี๋ยวพอคนเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็นำมาราดรดที่ บอนสีได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะเหมาะกับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เพราะว่าส่วนผสมเนี่ยหาง่ายทำง่ายนะคะ ใช้แค่ 2 อย่างค่ะ อันนี้เราก็ใช้รดบอนสีด้านนอกตู้เนี่ยเป็นประจำทุกสัปดาห์เลยนะคะ บอนสีนอกตู้ตรงนี้ของเราเนี่ยปลูกแบบแดดร้อยฝนร้อยเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาแข่งกันงามนะคะ แข่งกันออกแตกหน่อแตกกอใบใหม่มาเต็มเลยค่ะ และนี่นะคะบอนสีในตู้ของเรา มหายมยักษ์เนี่ยกำลังสวยก็ต้องบำรุงเขาค่ะ ต้นไหนที่ดูโทรมๆหรือเฉาๆเนี่ยก็ราดรดได้เลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาแข็งแรงนะคะ กลับมาสวยสดงดงามค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจบอนสีแบ่งปันเนี่ยก็สามารถทักเข้ามาที่เพจ Facebook ฟาร์มคุณแม่เป่งได้เลยนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลบอนสีกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรการบำรุงนะคะ การเปลี่ยนกระถางหรือว่าการรดน้ำค่ะรดน้ำเนี่ยต้องรดทุกวันอย่าให้ขาดนะคะ สำหรับวันนี้ฟาร์มคุณแม่เป่งก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ